เคยสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่เรากำลังรีบ ไฟแดงจะดูเหมือนนานผิดปกติ แต่เวลาไม่รีบมันกลับผ่านไปเร็วมาก นี่เป็นแค่ความรู้สึกหรือมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์จริง ความจริงแล้วนี่คือสิ่งที่เรียกว่า การรับรู้เวลาผิดเพี้ยน เมื่อเราตื่นเต้น กังวล หรือรีบร้อน สมองจะปล่อยฮอร์โมนอะดรีนาลีนทำให้ระบบประสาททำงานเร็วขึ้น เวลาที่สมองประมวลผลข้อมูลเร็วขึ้น เราจะรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปช้ามาก เปรียบเทียบได้กับการดูหนังในโหมด slow motion ทุกวินาทีรู้สึกยาวนานกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์เครียด สมองจะจดจำรายละเอียดมากขึ้น ความทรงจำที่มีรายละเอียดมาก จึงทำให้รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นยาวนานกว่าเป็นความจริง ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราผ่อนคลายหรือสนุกสนาน เวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะสมองไม่ได้มุ่งความสนใจไปที่การจับเวลา ดังนั้น ไฟแดงไม่ได้ยาวนานขึ้นจริง แต่เป็นสมองของเราที่ทำให้รู้สึกเช่นนั้น การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราอดทนและขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้น ครั้งหน้าที่ติดไฟแดง ลองสังเกตดูว่าความรู้สึกของเราส่งผลต่อการรับรู้เวลาอย่างไร น่าสนใจไหมล่ะ